ทุกคนเราเดินออกมาจากโฮสเทลนะครับขยันโฮสเทลเราจะเจอสิ่งนี้คือประตูช้างเผือกเนี่ยฮะกับหลังหันนิดนึงค่ะอย่างงงนะฮะนี่ประตูช้างเผือกก็เป็นทางเข้าไปสู่โฮสเทล ขยันนะเราเห็นเนี่ยนะยอดดอยสุเทพอินทนนท์เนี่ยทุกคน หมอกเต็มเลยนี่คือ ตลาดยามเย็นของถนนช้างเผือกฮะตรงนั้นจะเป็นพวก ของกินแซ่บๆแล้วก็เราก็เดินนะฮะ นี่คือวัดตรงนี้จะเป็นวัดเชียงมั่นใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดหรือว่าต้องเข้าไปข้างในอีกทุกคน เนี่ยนี่เป็นวัดวัดเชียงมั่นจะเป็นวัดอ๋อ วัดแรกใช่ไหมสวยมากทุกคนจ๋าเหมือนวังสมัยเก่าอะฮะไปเดี๋ยวเราจะต้อง เดิน ชมบรรยากาศก่อนจะฝนจะหนักกว่านี้ฮะ นี่คือประตูช้างเผือกให้ดูความเป็นประตูช้างเผือกเขากำลังซ่อมแซมและที่ถนนช้างเผือกค่ะทุกคน นะฮะจำง่ายๆออกมาจากโฮสเทลก็จะมาหาของกินง่ายมากนี่ค่ะประตูช้างเผือกติดป้ายเอาไว้เห็นไหมฮะ เลิศมากนี่คูเมืองทุกคน นะฮะคูเมือง นี่ตลาดสดช้างเผือกทุกคนตอนเช้าๆมาหาของกินได้ อ๋อเราจำได้แล้วที่เราเจอฝรั่งหน้าตาดีๆอ่ะ ตอนนั้นเราไปตรงนี้ฮะเมื่ออุ้ยนานมาแล้วเนาะเรายังจำได้เลยอ่ะ อืม เราจำผิดวัดแล้วทุกคน นี่ไม่ใช่วัดเชียงมั่นวัดเชียงมั่นอยู่ตรงนี้เอง อยู่ใกล้กับวัดเอออยู่ใกล้กับ ขยันโฮสเทลอืม เห็นไหมวัดเยอะจนลงงงเลยฮะทุกคนว่ารถสวยอีกแล้ว เจอแต่รถสวยอะวันวันหนึ่ง อ่าทุกคนเราเจอ Into the Wood ทุกคนจ๋า Into the Wood เป็นร้านแบบ all day all day breakfast ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะอยู่ไม่ไกลเลยทุกคนจ๋าจากโรงแรมนะฮะจากที่พักที่เรามาเมื่อกี้นะฮะทุกคน Into the Wood เป็นทั้งแนวแบบ all day breakfast เนี่ยฮะโอเคเลย เลิศมาก ทุกคนร้านขนมก็อร่อยนะดูสิ น่าทานเนาะ แบบเมนูเลิศมาก เลิศสุดๆขนมคงขนมไทย อืม นี่ฮะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้เป็นขยันโฮสเทลทุกคนแล้วก็ตรงไปทุกวันอาทิตย์จะเป็นถนนคนเดินนะฮะทะลุมาตั้งแต่ท่าแพยาวมาถึงตรงหน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วก็เจดีย์หลวงวัดเจดีย์หลวงวัด พระสิงห์ด้วยทุกคนเลิศมาก นี่ฮะวัดดวงดีทุกคน วัดนามงคลก็จะมีวัดดวงดีวัดหมื่นล้านวัดชัยมงคล วัดดับภัยแล้วก็วัดลอยเคราะห์ทุกคนต้องหาห้าวัดนี้เป็นเบื้องต้นนอกเหนือจากจะหาไหว้พระเก้าวัดนะครับเห็นไหมถนนคนเดินจะยาวนึกถึงประตูท่าแพมายาวไปจนถึงวัดพระสิงห์ตรงสี่แยกเจดีย์หลวงแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้จะ เจออนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็จะถึงเอ่อโฮสเทลขยันนะฮะ น่ารักมากที่พักเลิศมากทุกคน นี่ฮะจะเป็นทั้งของกินของใช้เคสนะฮะของฝาก นะฮะ เราก็จะเก็บบรรยากาศเบาๆฮะทุกคนจ๋าแต่ต้องรีบเดี๋ยวต้องไปไลฟ์สดฮะทุกคน นะฮะไลฟ์สดก่อนค่ำ ไลฟ์สด TikTok เขาเพิ่งเริ่มจัดตั้งร้านกันนะฮะทุกคนจ๋านี่เพิ่งจะห้าโมงกว่านะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้เห็นไหมฮะมีประตูบอก ประตูท่าแพตรงสี่แยกนี้ก็เลี้ยวซ้ายวัดพระสิงห์วรมหาวิหารวัดอารามหลวงเห็นไหมฮะทุกคน โอเคนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า